โปรแกรมฟุตบอลประจำวันอาทิตย์ที่ 29 กันยายน 2567 ครับท่านอยู่กับเหลาร้อยหลาอีกเช่นเคยนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาครับหน้าบ้านหวานฉ่ำกันนิดๆหน่อยๆนะครับก็พอหอมปากหอมคอนะครับวันนี้มีมาฝากกัน 7 คู่รวมถึงทางด้านของกิจกรรมดีๆของเหลาร้อยหลาด้วยนะครับทายสกอร์กันระหว่างคู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับทางด้านของสเปอร์นะครับที่ไหนทายถูกรับ300นะครับสำหรับ FC เหลาร้อยหลาค่ำคืนนี้มีมาฝากกันทั้งหมด 7 คู่นะครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษเริ่มกันตั้งแต่ 2 ทุ่มตรงครับอิปสวิชทาวน์เจอกับแอสตันวิลล่านะครับคู่ 4 ทุ่มครึ่งเนี่ยคู่กิจกรรมเหลาร้อยหลาด้วยนะครับคอมเมนต์กันมาได้ด้านล่างนะครับแคปหน้าจอส่งหลักฐานกันมาที่ @100RA ครับทายสกอร์ถูกรับไปเลยนะครับ300 บาทนะครับง่ายๆนะครับทายสกอร์พิมพ์ชื่อทีมทายสกอร์กันมาติดแฮชแท็กเหลาร้อยหลาด้วยนะครับแคปหน้าจอส่งหลักฐานกันมาได้เลยนะครับสำหรับคู่แมนยูกับทางด้านของสเปอร์นะครับบุนเดสลีกามีมาฝากกัน 1 คู่ครับ2 ทุ่มครึ่งนะครับโฮสไตน์คิวกับทางด้านของแฟรงก์เฟิร์ตครับการโชเซีย1คู่ครับนาโปลีกับมอนซ่านะครับหัวตารางเจอท้ายตารางวันนี้จะเป็นยังไงนะครับทางด้านของสเปนครับมีคู่ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับแอตเลติกบิลเบาเจอกับเซบีย่าครับคู่ดึกเป็นมาดริดดาร์บี้นะครับแอตเลติโกมาดริดเจอกับเรอัลมาดริดนะครับทางด้านของลีกเอิงของฝรั่งเศสครับทีมฟอร์มแรงอย่างมาร์เซย์วันนี้ออกไปเยือนทางด้านของสตราบูร์กนะครับทั้งหมด 7 คู่ค่ำคืนนี้อัดแน่นจัดเต็มกันอีกเช่นเคยครับไปเริ่มกันที่คู่แรกกันก่อนครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษค่ำคืนนี้ครับม้าขาวอิปสวิชทาวน์นะครับเปิดบ้านรับการเยือนสิงห์ผยองอย่างแอสตันวิลล่าครับคู่นี้กำแพงเปิดมาแอสตันวิลล่าเปิดมาครึ่งเมตรนะครับคู่นี้เจอกันมา 10 นัดหลังนะครับแอสตันวิลล่าชนะไป 6 เสมอ 3 ครับอิปสวิชชนะได้ 1 นัดนะครับผลงานเจอกัน นัดล่าสุดย้อนไปปี 2018-2019 นะครับเป็นทางด้านของอิปสวิชทาวน์บุกมาเยือนแอสตันวิลล่าแอสตันวิลล่าชนะไป 2-1 บ้านอิปสวิชทาวน์2นัดเนี่ยแอสตันวิลล่าเสมอ 1 นัดนะครับชนะ 1 นัดที่ชนะเนี่ยชนะถึง 4-0 เลยนะครับ ผลงานของเจ้าบ้านกันต่อครับ เล่นในพรีเมียร์ลีก2นัดล่าสุดเก็บมา2แต้มนะครับสำหรับทางด้านของอิปสวิชทาวน์ยันเสมอเซาท์แฮมป์ตัน 1-1 นะครับเสมอไบรตัน 0-0 ก่อนหน้านั้นเปิดบ้านเสมอกับฟูลแลมนะครับ1-1 ในลีกคัพเนี่ยก็เสมอกับทางด้านของวิมเบิลดันนะครับทางด้านของแอสตันวิลล่าบ้างครับ เก็บคะแนนมาอย่างต่อเนื่องนะครับในพรีเมียร์ลีก4นัดหลังเนี่ย เก็บแต้มเต็มมาเลยนะครับ4นัดชนะมารวดนัดล่าสุด ไปเยือนทางด้านของวีคอมนะครับในลีกคัพชนะได้ 2-1 พรีเมียร์ลีกเปิดบ้านชนะวูฟ 3-1 ครับในแชมเปี้ยนส์ลีกชนะทางด้านของยังสบอยครับไปเยือนนะครับชนะได้ 3-0 เปิดบ้านชนะเอเวอร์ตัน3-2 ไปเยือนเลสเตอร์ชนะได้2-1 นะครับผลงานดีต่อเนื่องเลยยิงได้ต่อเนื่องด้วยนะครับสำหรับทางด้านของแอสตันวิลล่า ลูกทีมของอูไนอเมรี่นะครับมาดูตัวผู้เล่นกันบ้างครับคู่นี้นะครับเริ่มจากทางด้านของเจ้าบ้านก่อนนะครับอิปสวิชทาวน์มาในรูปแบบ 4-2-3-1 นะครับลูกทีมของแมคเคนน่านะครับ เกมรุกมีทางด้านของเลียมดีแลบนะครับในแดนกลางจัดมาถึง 5 คนนะครับเควินฟิลิปครับวันนี้ได้ลงสนามเป็นตัวจริงนะครับ ยืนจับคู่กับทางด้านของแซมมอซี่ครับในแดนกลางที่เพิ่มเติมเกมรุกขึ้นมามีเวิร์สเบิร์นนะครับทางด้านของฮัตซินชันนะครับรวมถึงทางด้านของสโมดิสด้วยนะครับอาร์เซนวิลล่าครับมาในรูปแบบ 4-4-1-1 นะครับค่อนข้างจะแปลกหูแปลกตาทีเดียวนะครับตัวเล่นขาดหายไปเยอะพอสมควรต้องรอเช็คความฟิตอีกเพียบนะครับ เกมในแดนกลางครับมียูริเตเลมังยืนจับคู่กับโอนาน่าเหมือนเดิมนะครับแล้วก็มีทางด้านของไบเล่อยู่ทางด้านขวาจาคอบแรมซี่ทางด้านซ้ายนะครับเกมรุกใช้หน้าเป้าหน้าต่ำนะครับอย่างทางด้านของโอลิวักกิน ยืนกับทางด้านของมอร์แกนโรเจอร์นะครับ ก็ถือว่าเล่นกันเข้าขามากขึ้นนะครับ ตัวเล่นบาดเจ็บรอเช็คความฟิตของทั้งคู่วันนี้ครับทางด้านของอิปสวิชเนี่ยยังต้องรอเช็คความฟิตของเควินฟิลลิปกับทางด้านของแจ็คคลาร์กนะครับ ลูกทีมของอูไนอามารีครับยังไม่มีแมสติแคทคามาล่าครับแม็กกินไทรอนมิงรวมถึงทางด้านของเดโกคาร์ลอสนะครับที่เจ็บไปเนี่ยก็อย่างทางด้านของไบเดนส์นะครับคู่นี้กำแพงเปิดมาเป็นทางด้านของแอสตันวิลล่านะครับเปิดครึ่งเมตรเท่านั้นเองนะครับขย่งก้าวเดียวก้าวกระโดดได้ก้าวเดียวก็ข้ามแล้วนะครับสำหรับกำแพงนี้คู่นี้ก็ยังเชื่อว่าแอสตันวิลล่าครับจัดหนักได้ครับไปกับทางด้านของสิงห์พยองแล้วกันครับในคู่แรกของค่ำคืนนี้ครับไปต่อกันที่คู่ที่2ครับเป็นทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับทางด้านของสเปอร์นะครับมันแน่นอนครับคู่นี้กิจกรรมด้วยนะครับ ทายสกอร์กันเข้ามาติดแฮชแท็กเหลาละหลาแคปหน้าจอส่งหลักฐานกันมาได้ที่ @100RA นะครับทายถูกรับ300นะครับสำหรับ FC เหล่าร้อยหลาใครยังไม่ได้เป็น FC เนี่ยรับ100 บาทนะครับคู่นี้เตะกัน 4 ทุ่มครึ่งนะครับที่โอลด์แทรฟฟอร์ดรีสอร์ทแอนด์สปานะครับแมนยูกับสเปอร์กำแพงคู่นี้เป็นแมนยูนะครับเปิดมาเกือบครึ่งเมตรนะครับเจอกันมา10นัดหลังนะครับแมนยูชนะไป5เสมอ3สเปอร์ชนะไป2นัดนะครับในบ้านแมนยูนัดล่าสุดฤดูกาลที่แล้วเป็นการเสมอกันไปครับ 2-2 แบบสุดมันนะครับ ก่อนหน้านั้นแมนยูไปเยือนสเปอร์สเปอร์ชนะได้ 2-0 เสมอบ้านสเปอร์ 2-2 นะครับแล้วก็ในบ้านแมนยู3นัดหลังแมนยูชนะไป2นัดนะครับเพิ่งจะเสมอ1นัดนัดล่าสุดนะครับที่เหลือแมนยูก็พอเก็บได้ครับมีทางด้านของปี 2020 ครับสเปอร์บุกมาเยือนแมนยูเนี่ยชนะได้ถึง6-1นะครับ1นัด ที่มันๆนะครับทางด้านของสถิติของเจ้าบ้านก่อนนะครับแมนยูผลงานทู่ๆเหลือเกินนะครับนัดล่าสุดเปิดบ้านเสมอกับทางด้านของทเวนเต้ในยูโรป้าไปนะครับ1-1ก่อนหน้านั้นไปเยือนคริสตัลพาเลซเสมอ 0-0 นะครับ ในบ้านชนะบาร์นสลีย์นะครับทีมอันดับล่างกว่าเยอะเลยนะครับในลีกครับเนี่ยชนะได้7-0ไปเยือนซัมตันชนะได้ 3-0 นะครับมาดูทางด้านของสเปอร์กันบ้างครับฟอร์มแรงมานะครับในยูโรป้านัดล่าสุดเปิดบ้านชนะคาราบักไปนะครับถึงแม้จะเหลือ10คนตั้งแต่8นาทีแรกนะครับชนะคาราบักไป 3-0 ก่อนหน้านั้นก็เปิดบ้านชนะเบรนท์ฟอร์ดไป 3-1 ครับเยือนโคเวนทรีในลีกครับชนะได้ 2-1 แพ้อาร์เซนอลในบ้าน1-0นะครับไปเยือนนิวคาสเซิลแพ้ 2-1 ผลงานก็พอๆกันนะครับมีขึ้นมีลงเหมือนกันทั้งคู่เลยนะครับ ไปดูตัวผู้เล่นกันต่อครับสำหรับคู่นี้นะครับทางด้านของแมนยูครับลูกทีมของอีริกเทนฮากวันนี้มาในรูปแบบ 4-2-3-1 นะครับ หลัง 4 ตัวปรับเปลี่ยนอีกแล้วนะครับเป็นทางด้านของมาร์ติเนสยืนคู่กับเดลิกนะครับทางด้านซ้ายดาโลด้านขวามาร์ชลาอุยคู่กลางใช้อูกาเต้ยืนคู่ไมนูนะครับแล้วก็เกมรุกมีมาคัสแรดฟอร์ดนะครับบรูโน่เฟอร์นันเดสเป็นหน้าต่ำ กานาโชด้านขวาหน้าเป้าเป็นเซ็กซี่นะครับทางด้านของสเปอร์กันบ้างครับวันนี้เนี่ยอาจจะต้อง รอลุ้นเช็คความฟิต หลายคนเหมือนกันนะครับ ตัวเล่นหลักๆก็อยู่กันครบนะครับมาในรูปแบบ 4-3-3 ครับลูกทีมของอังเก้นะครับ เกมรุกมีโซลังเก้ครับเป็น false nine ครับทางด้านขวาเป็นแบนเนนจอห์นสันทางด้านซ้ายเป็นซอนฮงมินนะครับในแดนกลางคูลูเซฟกี้ครับ ทางด้านของบิซูม่านะครับแล้วก็เจมส์แมดิสันนะครับถือว่าครบทีมนะครับถ้าจัดตัวผู้เล่นมาแบบนี้ครับในเกมรับมีทางด้านของฟันเดเวนนะครับ โรเมลู เป็นทางด้านของพอโลนะครับรวมถึงทางด้านของ ยูโดกี้นะครับ ตัวผู้เล่นบาดเจ็บวันนี้ครับแมนยูเริ่มออกจากโรงพยาบาลกันแล้วนะครับแต่ก็ยังมีทางด้านของโยโรลุคชอลินเดเลฟมาลาเซียนะครับที่เจ็บอยู่ ของสเปอร์เนี่ยตัวเจ็บมีริชาริซอนนะครับแล้วก็ทางด้านของโอโดเบิร์ตตัวผู้เล่นหลักๆสเปอร์ครบกว่านะครับคู่นี้ กำแพงเปิดมาแมนยูเปิดกำแพงเท่าถึงกำแพงเกือบครึ่งเมตรนะครับคู่นี้น่าสนใจทีเดียวสำหรับกำแพงนี้ พี่ๆคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์กันมาได้ร่วมสนุกร่วมกิจกรรมกันด้วยนะครับทายสกอร์กันมาได้สำหรับคู่นี้นะครับ อยากรู้ว่าเหลาร้อยหลาไปมุมไหนนะครับไปแมนยูสเปอร์หรือมุมสูงมุมต่ำนะครับสามารถทักทายกันมารับได้คู่นี้ขอเน้นหน่อยละกันนะครับคู่นี้ขอเก็บไว้ส่งให้อีกทีนึงนะครับก่อนเตะเดี๋ยวเช็ครายละเอียดกันอีกทีนึงนะครับไปต่อกันที่บุนเดสลีกาเยอรมนีนะครับเป็นทางด้านของโฮสไตน์คิววันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตนะครับกำแพงคู่นี้ทีมเยือนนะครับอย่างแฟรงก์เฟิร์ตเปิดกำแพงมาเกือบ1เมตรนะครับคู่นี้ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนครับผลงานของโฮสไตน์คิวครับล่าสุดบุกไปเยือนโบคุมเสมอ 2-2 นะครับก่อนหน้านั้นเปิดบ้านแพ้บาเยิร์นไปถึง 6-1 เปิดบ้านแพ้โวบวก 2-0 นะครับไปเยือนฮอฟเฟนไฮม์แพ้3-2 นะครับทางด้านของแฟรงก์เฟิร์ตครับผลงานในบ้าน2นัดเสมอวิกตอเรียพาวเซนครับเตะกลางสัปดาห์มาครับ3-3 ก่อนหน้านั้นเปิดบ้านชนะมึนเช่นกันบักไป 2-0 ไปเยือนโวบวกชนะ 2-1 ครับชนะทางด้านของฮอฟเฟนไฮม์นะครับ3-1 ที่ไปเยือนดอร์ทมุนด์เนี่ยแพ้ 2-0 เท่านั้นเองในนัดเปิดฤดูกาล หลังจากนั้นนะครับออกสตาร์ทได้ดีเลยนะครับยิงไม่ต่ำกว่า2เม็ดนะครับในแต่ละนัดสำหรับทางด้านของแฟรงก์เฟิร์ตนะครับผู้เล่นวันนี้ครับทางด้านของเจ้าบ้านนะครับคิวมาในรูปแบบ 3-4-2-1 ครับอัดกลางเข้าสู้เลยนะครับ รับเต็มระบบทิ้งหน้าเป้าอย่างพิชเชอร์ไว้คนเดียวนะครับ ที่เหลือก็ช่วยกันไล่บอลเลยครับทางด้านของแฟรงก์เฟิร์ตครับมาในรูปแบบ 4-4-2 นะครับหลัง 4 ตัวอยู่กันครบครับผลงานดีต่อเนื่องเลยนะครับเกมในแดนกลางนำโดยฮูโกลาซันนะครับทางด้านของชิลี่นะครับรวมถึงเกมรุกเนี่ยมีทางด้านของโอมานะครับยืนคู่กับฮูโก้นะครับโอ้เกมรุกดุดันเหลือเกินนะครับตัวผู้เล่นบาดเจ็บครับทางด้านของเจ้าบ้านเนี่ยสองตัวเท่านั้นเองครับแต่ทางด้านของแฟรงก์เฟิร์ตลูกพี่ลูกน้อง นะครับน้องชายของฮอยลุนนะครับออสการ์ฮอยลุนยังเจ็บอยู่นะครับเควินแทรปก็ยังเจ็บนะครับแล้วก็รวมถึงทางด้านของเกอร์เซ่ครับ ยังต้องรอเช็คความฟิตอยู่นะครับคู่นี้กำแพงไม่สูงมากนะครับน่ารักน่ารุ้นสำหรับทางด้านของแฟรงก์เฟิร์ตเกือบ1เมตรครับน่าจะข้ามผ่านได้ไม่ยากนะครับสำหรับทางด้านของแฟรงก์เฟิร์ตวันนี้จัดไปกับทีมเยือนอย่างแฟรงก์เฟิร์ตครับความสูงกำแพงที่เกือบ1เมตรครับไปต่อกันที่อิตาลีกันบ้างครับนาโปลีครับวันนี้เจองานง่ายครับเปิดบ้านรับการเยือนของมอนซ่าทีมท้ายตารางนะครับกำแพงเปิดมาเป็นนาโปลีเปิดมาเมตรกว่านะครับเกือบเมตรครึ่งเลยทีเดียวคู่นี้เจอกันมาเนี่ยทั้งหมด4นัดนะครับนาโปลี ชนะไป2นัดนะครับเสมอกัน1นัดแล้วก็ทางด้านของมอนซ่าเคยชนะนาโปลีได้ด้วยในฤดูกาลปี 2022-2023 นะครับ ทางด้านของมอนซ่าเปิดบ้านชนะไป 2-0 นัดล่าสุดเตะกันบ้านมอนซ่านะครับเป็นทางด้านของนาโปลีบุกไปเยือนชนะได้2-4นะครับนัดที่เล่นในบ้านนาโปลีล่าสุดเสมอกันไป 0-0 นะครับก่อนหน้านั้นนาโปลีชนะได้ในบ้านถึง 4-0 นะครับ มาดูผลงานกันบ้างครับนาโปลีช่วงนี้คึกคักเหลือเกินนะครับหลังจากนัดล่าสุดเอาชนะปาเลโมมา5-0ในบอลถ้วยนะครับก่อนหน้านั้นไปเยือนยูเว่เสมอ 0-0 ครับชนะกายารี 4-0 ชนะปาม่า 2-1 ชนะโบโลญญา 3-0 นะครับไปเยือนเวโรนานัดเปิดฤดูกาลแพ้3-0ครับทางด้านของมอนซ่าบ้างครับ ซาได้ใจครับนัดล่าสุดเล่นบอลถ้วยก็ชนะเบรชชาไปได้ 3-1 ครับก่อนหน้านั้นเนี่ยใน กันโชซีอาร์ครับเปิดบ้านแพ้โบโลญญาไป 2-1 ยันเสมอกับอินเตอร์ได้1-1นะครับในบ้านไปเยือนฟิออเสมอ 2-2 ครับแล้วก็เปิดบ้านแพ้เจนัวไป1-0นัดเปิดฤดูกาลไปเยือนเอมโปลีเสมอ 0-0 นะครับ ไปดู 11 ผู้เล่นตัวจริงกันต่อเลยนะครับทางด้านของนาโปลีวันนี้จัดทัพกันมาในรูปแบบ 4-2-3-1 นะครับภายใต้การคุมทีมของอันโตนิโอกองเต้นะครับ คอนเต้วันนี้จัดทัพกันมาเนี่ยเลือกทางด้านของแม็กโทมิเน่นะครับยืนเป็น 11 ผู้เล่นตัวจริงในแดนกลางนะครับมีทางด้านของคาราสเคเลียประกบทางด้านซ้ายโปลิตาโนทางด้านขวานะครับคู่กลางรับนะครับเป็นทางด้านของโรบอตก้ายืนคู่กับทางด้านของอากุซ่านะครับแล้วก็ใช้หน้าเป้าอย่างลูกากูนะครับตู้ช่วงนี้ฟอร์มดีเหลือเกินนะครับปะทะกับทางด้านของมอนซ่ามาในรูปแบบ 3-4-2-1 ครับรับเต็มระบบนะครับทิ้งหน้าเป้าอย่างดูลิกไว้คนเดียวที่เหลือใช้มอตต้ากับมอลดินี่นะครับมาเชื่อมเกม น่าจะต้องใช้เกมสวนกลับแหละครับสำหรับทางด้านของมอนซ่านะครับตัวผู้เล่นบาดเจ็บวันนี้ทางด้านของนาโปลีครับตัวเจ็บอย่างเมลัดนะครับรวมถึงทางด้านของฟอลูโลนโซนะครับคู่นี้ครับราคาที่เปิดมานะครับกำแพงเปิดมาเป็นทางด้านของนาโปลีเปิดมาเมตรกว่าๆนะครับถึงเมตรครึ่ง เหลาร้อยหลาก็ยังมองว่าทางด้านของนาโปลีครับเจอทีมท้ายตารางแบบนี้น่าจะขาดได้ครับคู่นี้เน้นกันได้เลยนะครับสำหรับทางด้านของนาโปลีจัดกันไปแบบเต็มๆครับไปกับทางด้านของนาโปลีครับที่ความสูงของกำแพงเมตรครึ่งครับขยับกันไปที่ลาลิก้าสเปนกันต่อนะครับเป็นทางด้านของแอตติบิลเบาครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของเซบีย่านะครับ กำแพงคู่นี้เป็นบิลเบาครับเปิดมาแบบน่ารักน่าลุ้นนะครับครึ่งควบลูกเท่านั้นเองเจอกันมา10ครั้งหลังเป็นเซบีย่าครับสถิติที่เหนือกว่าชนะไป5ครั้งเสมอกัน1ครั้งบิลเบาชนะได้4ครั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วนะครับเป็นทางด้านของบิลเบาชนะได้ทั้งไปและกลับนะครับสกอร์เดียวกันเลย2-0นะครับ ในบ้านบิลเบาเนี่ยเซบีย่าก็เคยบุกมาเยือนชนะไปได้1-0ใน 2022-2023 นะครับมาดูสถิติกันบ้างครับบิลเบานะครับ เล่นยูโรป้าผ่านมานัดล่าสุดไปเยือนโรม่าเสมอมา 1-1 นะครับเก็บ1แต้มมาได้ในเกมเยือนก็ถือว่าทำผลงานได้ดีนะครับมีลุ้นที่จะเข้ารอบต่อไปในยูโรป้าในลาลิก้านะครับเล่นในบ้าน3นัด ชนะ2นัดครับแพ้1นัดที่แพ้เนี่ยแพ้แอตเลติโกมาดริดนะครับผลงานล่าสุดก็เปิดบ้านชนะเซลตาบิโก้ไป3-1เกมเยือน2นัดเนี่ยเยือนเลกาเนสเยือนลาสพามัสเก็บ3แต้มได้แบบมาแบบสบายเท้าครับชนะเลกาเนส 2-0 ชนะลาสพามัส3-2นะครับมาดูผลงานเซบีย่ากันบ้างครับนัดล่าสุดนะครับฟอร์มดีครับเอาชนะเรอัลบายาโดลิดนะครับท้ายตารางเจอกันเนี่ยเอาชนะไป2-1เกมเยือน2นัดเสมอ1แพ้1นะครับไปเยือนอาราเบสแพ้ 2-1 ไปเยือนมายอร์กาเสมอ 0-0 นะครับยิงได้1ประตูในเกมเยือนในบ้านก็ถือว่าเก็บแต้มได้ต่อเนื่องครับสำหรับเซบีย่าฤดูกาลนี้ยังลุ่มๆดอนๆอยู่นะครับชนะบ้างแพ้บ้างเลยครับมาดู11ผู้เล่นตัวจริงของทั้งคู่กันต่อนะครับทางด้านของบิลเบาวันนี้มาในรูปแบบ 4-2-3-1 ครับตามถนัดที่เหลือยังอยู่กันครบนะครับเกมรุกครับมีทางด้านของนิโก้วิลเลียมกลับมาประจันการในทางด้านของกราบซ้ายนะครับซันเซตนะครับรวมถึงอินเนกี้วิลเลียมด้วยนะครับอยู่ทางด้านขวา เกมรุกเนี่ยหน้าเป้าใช้ทางด้านของกูรูเซต้านะครับ ทางด้านของเซบีย่าครับมาในรูปแบบ 4-3-3 นะครับผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนผู้เล่นลงสนามต่อเนื่องนะครับเกมรุกมีทางด้านของ ลูกบาคิโอนะครับโรเมรูนะครับเป็นฟอร์ไนนะครับแล้วก็ทางด้านของจุกนะครับอยู่ทางด้านซ้าย เกมในแดนกลางนะครับมี ซานเชสนะครับรวมถึงทางด้านของ กูเดียวแล้วก็ทางด้านซ้ายเนี่ยเป็นทางด้านของอากูเม่นะครับ ก็ถือว่ายังครบอยู่นะครับสำหรับทางด้านของเซบีย่าผู้เล่นวันนี้ครับทางด้านของแอตติบิลเบายังไม่มีทางด้านของอูไนซิมอนนะครับผู้รักษาประตูตัวหลักนะครับอินิกี้วิลเลียมเนี่ยก็ต้องรอเช็คความฟิตนะครับแล้วก็ทางด้านของอัลบาเลส ยังเจ็บอยู่นะครับเซบีย่าวันนี้เนี่ยตัวผู้เล่นโดนแบนไปมีมาเกานะครับรวมถึงทางด้านของไนเกสนะครับแล้วก็ โลกองก้าเจ็บนะครับ ตัวความหวังเลยครับสำหรับเซบีย่านะครับที่เหลือเนี่ยเจซุสนาบาสยังต้องรอเช็คความฟิตอีกหนึ่งคนอาจจะนั่งสำรองนะครับคู่นี้ความสูงกำแพงเป็นทางด้านของบิลเบานะครับเปิดกำแพงมาที่เกือบ1เมตร ดูจากตัวผู้เล่นดูจากแผนการเล่นรวมถึงฟอร์มโดยรวมแล้วก็ถือว่าบิลเบาสมน้ำสมเนื้อสมราคาครับ วันนี้ขอเลือกไปที่บิลเบาแล้วกันนะครับน่าจะข้ามผ่านได้นะครับกินหูหนึ่งข้างก็ยังดีครับในคู่นี้ครับไปต่อกันที่คู่ดึกของลาลิก้านะครับเดือดแน่นอนครับศึกมาดริดดาร์บี้ครับแอตเลติโกมาดริดเปิดบ้านรับการเยือนของเรอัลมาดริดนะครับกำแพงคู่นี้เป็นทางด้านของเรอัลมาดริดครับเปิดกำแพงมากำแพงเท่าถึงกำแพงเกือบครึ่งเมตรนะครับผลงานที่เจอกันมาครับฤดูกาลที่แล้วเสมอกันทั้งเหย้าและเยือนนะครับ ในลีกนะครับ ทางด้านของเรอัลมาดริดเล่นในบ้านเสมอแอตเลติโกมาดริด1-1เล่นบอลถ้วยนะครับเจอกันเนี่ยเสมอกันทั้ง2นัดเลยนะครับแต่บอลลีกฤดูกาลที่แล้วในบ้านของแอตเลติโกมาดริดนะครับเป็นตราหมีนะครับเปิดบ้านชนะไป3-1 10 นัดหลังเจอกันเสมอกันถึง6นัดนะครับแอตเลติโกมาดริดชนะไป2นัดเรอัลมาดริดชนะไป2นัดนะครับผลงานของเจ้าบ้านก่อนนะครับนัดล่าสุดเล่นบอลลีกนะครับไม่มีนัดกลางสัปดาห์มาคั่นนะครับไปเยือนทางด้านของเซลตาบิโกชนะได้ 1-0 ครับก่อนหน้านั้นเสมอกับราโยนะครับ1-1ในเกมเยือนเล่นในบ้านชนะอาร์บีไลป์ซิกในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ2-1เปิดบ้านชนะบาเลนเซียไป 3-0 ครับไปเยือนบิลเบาชนะได้ 1-0 ก็ถือว่าฟอร์มดีครับสำหรับแอตเลติโกมาดริดในช่วงนี้นะครับทางด้านของเรอัลมาดริดบ้างนะครับในบ้าน3นัดหลังเก็บชัยชนะมารวดนะครับแต่ก็โดนยิงทุกนัดด้วยนะครับ นัดล่าสุดเปิดบ้านชนะอาราเบสไปแค่3-2เท่านั้นนะครับเกือบไม่รอดเหมือนกันนะครับก่อนหน้านั้นชนะเอสปันยอนไป 4-1 ในแชมเปี้ยนส์ลีกชนะสตุตการ์ดไป3-1นะครับไปเยือนเรอัลโซเซดัด ชนะได้ 2-0 ชนะเรอัลเบติสได้ 2-0 นะครับ ผลงานช่วงหลังเนี่ยเก็บชัยชนะมารัวๆเลยนะครับสำหรับทางด้านของเรอัลมาดริดมาดู 11 ผู้เล่นตัวจริง line up กันบ้างครับสำหรับศึกมาดริดดาร์บี้วันนี้นะครับ แอตเลติโกมาดริดครับภายใต้การคุมทีมของซิโมเน่นะครับมาในรูปแบบ 5-3-2 อัดหลังมาถึง 5 ตัวเลยนะครับวันนี้รับรอโต้ครับ เกมรุกทิ้งทางด้านของจูเลียนอาร์บาเลสนะครับแล้วก็กรินส์มัน คู่หน้าให้เล่นกัน2คนเท่านั้นนะครับที่เหลือในแดนกลางมีโกเก้นะครับเป็น playmaker ทางด้านซ้ายเป็นกาเลเกอร์ทางด้านขวาเป็นเดปอลนะครับ ฟอร์มดุเหลือเกินนะครับหลัง5ตัวแน่นปักเลยนะครับทางด้านของเรอัลมาดริดครับมาในรูปแบบ 4-3-1-2 ครับลูกทีมของอันเชลอตติ หน้าวันนี้ใช้ระบบหน้าคู่ครับประธานเป้อาจจะไม่ลงนะครับ เป็นทางด้านของโรดิโก้ครับยืนคู่กับวินิซิอุสจูเนียร์แล้วก็ใช้จูดบิลลิงแฮมมายืนหน้าต่ำ playmaker เชื่อมเกมนะครับ เกมรับ ก็ไม่ประมาทเหมือนกันนะครับ ใช้กองกลางรับถึง3ตัวครับวาเวเดชูอาเมนี่แล้วก็ลูก้าโมลิชนะครับเป็นตัวจ่ายบอลน่าจะใช้บอลโยนเลยครับสำหรับเรอัลมาดริดในวันนี้นะครับผู้เล่น มีปัญหาบาดเจ็บอาการบาดเจ็บรบกวนของทั้งคู่วันนี้ครับทางด้านของแอตเลติโกมาดริดครับไม่มีทางด้านของ อาปริโกเอต้านะครับบาริออสรวมถึงทางด้านของเลอมาเนี่ยรอเช็คความฟิตนะครับ เรอัลมาดริดครับอาจจะประสบปัญหาเรื่องของประธานเป้ที่เจ็บนะครับไม่รู้เจ็บจริงเจ็บปลอมนะครับวันนี้อาจจะไม่ลงสนามนะครับเจ็บที่เจ็บเพิ่มเติมก็มีทางด้านของเซบายอสนะครับดีอาร์แล้วก็อาราบ้ายังเจ็บอยู่แล้วนะครับแล้วก็กามาวิงก้ากลับมาซ้อมได้แล้ววันนี้ก็อาจจะมีลุ้นเป็นมานั่งสำรองนะครับคู่นี้กำแพงเปิดมาเป็นทางด้านของเรอัลมาดริดนะครับไม่มีประธานเป้แบบนี้แต่ก็ยังมีจรวดเหมือนเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นโรดิโก้รวมถึงทางด้านของวินิซิอุสจูเนียร์กำแพงเท่าถึงเกือบครึ่งเมตรนะครับถือว่าสนุกทีเดียวสำหรับคู่นี้ส่วนมากจบเสมอนะครับ อยากให้อยู่กับทางด้านของตราหมีเหมือนกันแต่ราชันชุดขาวในศึกมาดริดดาร์บี้แบบนี้ไม่มีใครยอมใครแน่นอนครับคู่นี้ขอเลือกไปที่เรอัลมาดริดนะครับลูกผีจับยัดมันต้องมีครับ ไปกับมาดริดที่กำแพงเท่าครับไปปิดท้ายกันที่คู่สุดท้ายนะครับเป็นทางด้านของลีกเอิงของฝรั่งเศสนะครับสตราบูร์กวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของมักเซยนะครับกำแพงคู่นี้เป็นมักเซยครับเปิดกำแพงมาครึ่งเมตรเท่านั้นเองนะครับเจอกันมาช่วงหลังนะครับ10นัดหลังก็เป็นสถิติอยู่ฝั่งมักเซยทั้งนั้นเลยครับชนะไปถึง5นัดเสมอ5นัดนะครับผลงานฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเสมอกันทั้งไปและกลับนะครับ 1-1 ทั้ง2นัดเลย ก่อนหน้านั้นก็เสมอกัน2-2นะครับ4นัดหลังเสมอกันรวดนะครับแต่มีประตูทุกนัดนะครับผลงานของสตราบูร์กกันบ้างครับเสมอมา2นัดครับนัดล่าสุดบุกไปเสมอกับลิวมา3-3ก่อนหน้านั้นเสมอกับองเช่ 1-1 นะครับไปเยือนลียงแพ้ 4-3 เปิดบ้านชนะแรนไป 3-1 เสมอมงปีเย่นะครับ1-1 มีประตูทุกนัดครับสำหรับทางด้านของสตราบูร์กคู่นี้มุมสกอร์สูงก็น่าสนใจนะครับมาดูทางด้านของมาร์เซยบ้างครับ ผลงานดีต่อเนื่องนัดล่าสุดบุกไปเยือนลียงนะครับชนะได้ 2-3 ก่อนหน้านั้นเปิดบ้านชนะนีสไปถึง2-0นะครับ เยือนตูลูสชนะได้ 1-3 นะครับ แล้วก็เสมอแรงในบ้าน 2-2 เยือนแบรดเนี่ยชนะได้ถึง5-1นะครับยิงไม่ต่ำกว่า2เม็ดเลยครับสำหรับมาร์เซยมาดูตัวผู้เล่นกันบ้างครับทางด้านของสตราบูครับวันนี้จัดทัพกันมานะครับเน้นรับเป็นพิเศษนะครับใช้แผนมาแบบ 3-5-1-1 เลยนะครับ ยืนดีๆหลังมี8ตัวเลยนะครับ เกมรุกเนี่ยทิ้งทางด้านของ M5 ไว้นะครับเดียล่านะครับเล่นหน้า เป้าหน้าต่ำนะครับทางด้านของมักเซยครับมาในรูปแบบ 4-2-3-1 นะครับ ได้ทางด้านของเมสันกินวูดเข้ามาเนี่ยโอ้โหสดชื่นเลยนะครับมีแฮร์ริสรวมถึงทางด้านของเฮลิเก้นะครับหน้าเป้าเป็นมูเปครับ เกมกลางรับมีโคเน่ยืนคู่กับฮอยเบียนะครับโอ้ถือว่าแข็งแกร่งแล้วก็รวมถึงทางด้านของราบิโอนะครับวันนี้ก็อาจจะได้นั่งเป็นสำรองนะครับตัวผู้เล่นบาดเจ็บครับของทั้งคู่นะครับเจ็บเยอะเหมือนกันทั้งคู่ครับทั้งโดนแบนทั้งตัวเจ็บนะครับเหมือนกันทั้งคู่เลยนะครับ เพียบเลยนะครับ คู่นี้กำแพงเปิดมาก็เป็นทางด้านของฝั่งมักเซยนะครับ เปิดกำแพงมาที่ครึ่งเมตรเท่านั้นนะครับคู่นี้สนุกแน่นอนสกอร์สูงก็น่าจะมันนะครับ ทดสกอร์สูงกันไว้ด้วยก็ดีครับ3เม็ดต้องมีแหละครับสำหรับคู่นี้เหลาร้อยหลาก็ยังไว้เนื้อเชื่อใจครับทางด้านของมักเซยน่าจะเฉือนได้นะครับเพราะฉะนั้นไปกับทางด้านของมักเซยครับที่กำแพงความสูงครึ่งเมตรครับไปดูบทสรุปทั้งหมดกันวันนี้อีกทีหนึ่งละกันนะครับคู่แรกครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ2 ทุ่มตรงอิปสวิชกับแอสตันวิลล่าคู่นี้สกอร์ที่คาดเนี่ยเหลาร้อยหลาคิดว่าแอสตันวิลล่าน่าจะเฉือนได้ที่สกอร์ 1-0 หรือไม่งั้นก็2-0นะครับคู่2ครับคู่ดึกคู่กิจกรรมของเราด้วยครับ4 ทุ่มครึ่งแมนยูสเปอร์คู่นี้ทายสกอร์กันเข้ามาร่วมกิจกรรมกันเยอะๆนะครับเหลาร้อยหลาอยากแจกนะครับช่วงนี้นะครับ300 บาทพี่ท่านไหนทายถูกรับไปเลยนะครับกติกาก็บอกไว้แล้วนะครับสามารถติดตามรับชมเหลาร้อยหลาได้ตลอดนะครับแล้วก็ขอว่าคู่นี้เนี่ยอยากรู้เหลาร้อยหลานะครับไปมุมไหนนะครับฝั่งไหนก็สามารถสอบถามกันมาได้ที่ @100RA นะครับบุนเดสลีกาเยอรมนีครับโฮสไตน์คิวกับแฟรงก์เฟิร์ตคู่นี้มองที่แฟรงก์เฟิร์ตน่าจะขาดได้ครับ 2-0 3-0 จัดไปนะครับการโชเซียอิตาลีนาโปลีมอนซาคู่นี้ก็น่าจะขาดนาโปลีน่าจะ3แต้มแน่ๆเลยครับแต่มอนซาวันนี้อยู่ที่รับเหนียวหรือไม่ครับนาโปลีน่าจะเจาะเข้าอยู่ที่พิโต้ครับว่าจะยิงนกตกปลาหรือไม่ครับ 2-0 3-0 ครับหรือ 4-0 นะครับสำหรับนาโปลีวันนี้นะครับลาลิก้าสเปนครับบิลเบากับเซบีย่าก็ยังมองไปที่เจ้าบ้านอย่างบิลเบานะครับน่าจะชนะได้ที่ 1-0 หรือ2-0นะครับศึกมาดริดดาร์บี้ครับแอตเลติโกมาดริดกับเรอัลมาดริดนะครับคู่นี้ก็น่าจะเป็นทางด้านของเรอัลมาดริดนะครับเฉือนเอาชนะไปได้สกอร์ที่คาดก็น่าจะอยู่ที่1-0นะครับ แล้วก็คู่สุดท้ายครับสตาร์บุกมักเซยคู่นี้มองไปที่มักเซยนะครับสกอร์ที่จบก็น่าจะเป็นทางด้านของมักเซยเฉือนชนะไปได้ที่2-1 หรือ 3-1 นะครับสกอร์สูงยังมองอยู่สำหรับคู่นี้ครับ ครบจบเรียบร้อยครับค่ำคืนนี้7คู่นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังเหลาร้อยหลา YouTube Channel โดยดีตลอดมานะครับสำหรับวันนี้มาร่วมกิจกรรมกันเยอะๆนะครับอยากแจกนะครับ กิจกรรมดีๆแบบนี้ครับทายสกอร์แมนยูสเปอร์นะครับกิจกรรมง่ายๆมาร่วมกันสนุกกันเยอะๆแล้วกันนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ครับดูบอลกันให้สนุกพรุ่งนี้ตื่นมารับตังค์ครับสวัสดีครับ